สำหรับริมภูปูนาฟาร์มครับ ว่าตอนนี้เฮาได้ปิดฟาร์มเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยะมี Channel ช่องยะมีเฮปากแดกครับ สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมภูปูนาฟาร์มครับพี่น้องครับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่อาคารนี้นะครับเป็นโรงงานเฮ็ดแจ่วบองปลาแดกเสียบลืมตายนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปในเครือของ Ya Me Hey ทั้งเบิดนะครับกำลังก่อสร้างไปแล้วน่าจะได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลือฉาบแล้วก็ใส่ฝ้าใส่อุปกรณ์ไฟฟ้าลงไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างๆรอบๆข้างหน้าผมต้องแจ้งผู้ติดตามสำหรับริมภูปูนาฟาร์มครับ ว่าตอนนี้เฮาได้ปิดฟาร์มเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่เฮาได้ทำตอนก็คือผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับ ซึ่งเปิดเป็นโรงงานนะครับ เปิดเป็นโรงงานระบบปิด ซึ่งจะมีการทำเป็นให้มันถูกสุขลักษณะนะครับ การเข้าออกวัตถุดิบ การผลิต การบรรจุ การแพ็ค การส่งออกนะครับ ตอนนี้เราส่งออกอ่าทั่วประเทศนะครับ ส่งโดยเคอรี่บ่ว่าจะเป็นเก็บเงินปลายทางก็ดี การโอนก็ดีนะฮะ ตั้งแต่กี้แต่ก่อนด้านหลังนี่นะครับ หลังนี้ก็เป็นฟาร์มอีปู เป็นมีหลังคามีสแลนนะครับ ตอนนี้เราแปลงโฉมเป็นโรงงานผลิตสินค้าแปรรูปนะครับ ส่งออกทั่วประเทศทุกๆวันนะครับ ทุกวันนี้ก็ส่งมื้อละร้อย สองร้อยกล่อง สามร้อยกล่องนะครับนะยอดออเดอร์ก็หลายซะเหลือเกิน เหตุผลที่ปิดริมภูปูนาฟาร์มนะครับ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งได้เดินทางไปเอาอีปูมาขายนะครับ เอาอีปูจับคู่ขายคู่ละแปดสิบ ถามว่าดีบ่ดีกำไรดีบ่ดีนะครับ ดีแรงแต่ว่าเราบ่มีเวลาเพียงพอเดินทางจากขอนแก่นภูเวียงไปอุดรไปหนองบัวไปเลย ซึ่งไปส่งอีปูหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่นะครับเราบ่มีเวลาที่มาดูแลทั้งสองหน้างานนะครับ ก็อย่างที่บอกล่ะครับ เพราะว่าการเลี้ยงอีปูมันต้องใช้การดูแลเอาใจใส่ค่อนข้างหลายนะครับ ขาดขาใดขาหนึ่งก็บ่ได้นะครับ ผมก็เลยว่าต้องหยุด หยุดเลี้ยงคือเอาย้ายจากบ่อปูนบ่อกระชังจากตรงนี้นะครับย้ายไปบ่อดินนะครับตอนนี้เหลือบ่อดินบ่อเดียว นะเหลือบ่อดินบ่อเดียวถ้าผู้ใด อยากเข้ามาเบิ่งก็ ยังพอเข้ามาได้อยู่แต่ว่าบางครั้งนี่ผมส่งของผม อ่า แพ็คของอาจจะบ่ได้ต้อนรับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า ก็ยังพอเหลือไว้เบิ่งน้อยๆ นะครับอันนี้จะเป็น บ่อดิน ที่ค้างอยู่ นะครับ เหลือบ่หลาย อีปู พอได้เบิ่งอยู่จักหน่อย นะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่นลูกนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นลูก ของปูที่ เอาง่ายมากนะครับ อ่า พอได้เบิ่งนะครับ อันนี้รุ่นหลานแล้วรุ่นหลานรุ่นเหลน นะครับ แต่ว่าถามว่ามันดีบ่ นะดีอยู่ ใหญ่นำบ่ทันนะครับจับคู่ขายนี่ นะครับมัน ยากตรงที่ ผมได้เดินทางไปต่างจังหวัดต่างอำเภอส่ง นะครับมีเที่ยหนึ่งไปสองมื้อสองคืนนะครับไปส่ง อ่าอุดร หนองบัวลำภูเลย ข้ามอีกมื้อนึงไปชัยภูมิคนละโยชน์เลยครับ นะมันก็ได้อยู่แต่มันเมื่อยส่งแล้วก็ทางออเดอร์สินค้าแจ่วบองปลาแดกแซ่บลืมตายนะครับถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งเพจก็จะรู้ว่าตอนนี้ลูกค้าสั่งหลายแรงนะครับมื้อละแสนสองแสนนะครับยอดขาย นะก็เลยผมก็เลยเฮ็ดแปรรูปผลิตภัณฑ์ก็เลยเปิดโรงงานน้อยๆนะครับโรงงานน้อยๆผลิตเพื่อที่จะให้มันแบบ ดูดีแหน่จักหน่อยนะครับขยายพื้นที่ ผู้ใด ยังสนใจการเลี้ยงอีปูหรือว่าต้องการคำแนะนำที่ปรึกษา มีปัญหาหม้องใด เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เด้อนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบซอยนะครับผมก็ยังมีลูกฟาร์มอยู่ถ้าได้เฮ็ดอีปูดองนี่นะครับร้อยปุกเบิดมื้อเดียวเลยครับ นะสองร้อยปุกก็บ่พอนะครับอาทิตย์หนึ่ง โอ้ ของที่เฮ็ดนะครับเฮ็ดอยู่บ่เซาเฮ็ดอยู่ตลอดตอนนี้พนักงานก็เพิ่มขึ้นหลายนะถ้าผู้ใดเลี้ยงอีปูแนะนำเป็นเลี้ยงบ่อดินปล่อยปล่อยไปเลยครับปล่อยแบบคลองน้ำปล่อยแบบสระปล่อยถิ่มๆไปเลยวันต่อไปนะครับ อ่า ผมก็มองว่ามันน่ะเติบโตได้ตลอดแหละ แต่ว่าผมมามักมันใหญ่ช้าบ่ทันใจอ่าแต่ว่าผมขายของออนไลน์นี่ก็ ขายทุกวันครับ ขายทุกวันมีเพจ มี รับ ผลิต นะแจ่วบอง รับผลิตผลิตภัณฑ์แปรรูปนำ นะครับ ส่วนโรงงานที่กำลังทำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันแล้วแล้วเดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นการผลิตขั้นแรกนะครับ วัตถุดิบเข้าไป เครื่องหั่น เครื่องบด เครื่องสับ เครื่องอบ เครื่องซีลสูญญากาศนะครับ ตอนนี้มีพร้อมแล้ว รอแต่โรงงานเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ผลิต ผลิต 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 ผลิตอย่างเดียวนะครับ ตู้เย็นสี่ตู้บ่พอใส่นะครับ ผลิตสต็อกไว้นะครับ บ่พอสามมื้อเบิดขาดตลาดอีก ของบ่พอ ก็ได้เฮ็ดอยู่จั่งซี้ครับ ญ้อนว่ามันยากเฮ็ดของนำ ก็เลยบ่มีเวลาไปเลี้ยงอีปู คนโทรมาสิส่งอีปูก็ส่งบ่ได้ เขาต้องคราวเดียวเบิด อีปูก็ต้องไปหา หาอีปูเข้ามาในฟาร์มนะครับ แล้วก็ต้องไปส่งต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ก็เลยบ่มีเวลาที่จะเฮ็ดนะครับ ถามว่าดีบ่ เลี้ยงดีบ่ ดี แต่ใช้เวลาโดน ต้องศึกษา ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับ ถ้าผู้ใดอยากทดลองของแซ่บนะครับ ฝากไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ อย่าถือว่าขายของ อันนี้ตั้งใจขายของแล้วนะครับ แจ่วบองปลาแดกแซ่บลืมตาย ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวตั้งไว้ในครัวบ่กินก็แซ่บของเรามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างครับ สามารถไปติดตามทางเพจแจ่วบองแซ่บลืมตาย by ya me hey นะครับผม นะครับ มีแจ่วบอง มีปลาส้ม ปลาส้มโต ปลาส้มไร้ก้าง ปลาส้มปลาสร้อย ส้มไข่ปลานะครับ ปลาแห้ง ปลาแผ่น ปลาวง ปลานิลแดดเดียว แซ่ปลาสวายนะครับ อ่า แคบหมู หน่อไม้นะฮะ ปลาร้าปลาสร้อย ปลาร้าปลาซิว ปลาร้าปลานิล โอ้ ของแซ่บทุกอย่างครับ อ่า ตอนนี้ส่ง ส่ง ส่ง ส่งทั่วประเทศ ส่งต่างประเทศก็ส่งครับ นะ จั่งใดก็ติดต่อเข้ามา คอมเมนต์ไว้เด้อ ถ้าสนใจเรื่องใดหรือปัญหาการเลี้ยงอีปูก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ทางฟาร์มปิดแล้ว แต่ว่าก็มีรุ่นลูก ถ้าผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าบ่ได้เปิดเป็นกิจลักษณะ บ่ได้ อ่า บ่ได้ส่งพ่อแม่พันธุ์แล้ว บ่ได้ขายพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับ แต่ว่าเน้นไปทางแปรรูปผลิตภัณฑ์ โอ้ สุดยอด ถ้าบ่ได้เลี้ยงอีปู ลองเอาของแซ่บไปขายเบิ่งครับ ขอบคุณครับ
ปวดแอวนี่ลงมาหาขานี่ละว่าเศร้า
ไผเจ็บไผปวดก็กินยาหมอเคนเด้อ
ปวดขาปวดแอว กินยาหยังกันไปฉีดยาใส่ก็บ่ถืกยาหมออยู่คนสารก็ซ่ากันว่าสั่นว่าฉีดว่าดีบัดไปฉีดน้ำเพิ่นเราจะว่าสองเที่ยสามเที่ยก็บ่ถืกบัดมาพ่อยาหมอเค้นเลยกินละถืกปวดแอวนี่ลงมาหาขานี่ละว่าเศร้า กินข้าวกันพ่อกินเฮ็ดเวียกกับพ่อเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่ซุมือกินยาหมอเค้นเราเส้มันดีซะเด้อพี่น้องเอ้ยอันผู้ใดบ่ทันได้กินก็เอาไปกินลองเบิ่งเด้อผู้ขานี่ปวดขานั่งเหี่ยวก็บ่ได้หัวเข่าก็ได้โรคประจำตัวก็ความดันนี่ล่ะกินโอ้ยบ่เป็นอีหยังฮอดดีก็ยาความดันผู้แล้วบัดนี้ดีฮอดความดัน
อืม
ยาหมอเค้นนี่ถืกไปน้ำกัน หัวปวดก็บ่เคยปวด ปวดน้ำขาน้ำแขนก็ว่ามันไข้หมดสุอันสุอยางจ้างก็บ่ไปฉีดอีกเด้อยาบัดนี้ กินยาหมอเค้นอย่างเดียว
โอ้ยยายเป็นแม่บ้าน อันอยู่นี่เนาะกินยาหมอเช่นยายปวดหลังปวดเอวหลายเนี่ยปวดแต่สะโพกลงไปหาเท้าย่างก็บ่ได้สองเดือน ได้กินยาหมอเช่นแล้วก็เลยมาแข็งแรงเดินขึ้นภูก็ได้แต่กินยาหมอเช่นมานี่ก็เลย กินแต่หมอเช่นตลอดทำงานอยู่ ซุมื้ออายุหกสิบสามปีแล้วยายเนี่ย